สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่น ที่เด็ดเจ้าพ่อปากแดงงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเอามานำเสนอท่านผู้ชมให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ งวดนี้เก้าแปดสี่นะคะเลขหน้าปกของปากแดงสัก เลขหน้าปกของทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดงนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่เอามานำเสนอท่านเนาะ สั่งซื้อแล้วก็ติดมา ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเลขหน้าปก เก้าแปดสี่นะคะ มาดูหน้าที่สองปกรองนะคะ แปดห้าแปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดน่าจะมาตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ ทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดงศูนย์หนึ่งห้าแปด ศูนย์หนึ่งห้าแปดเนาะ ความน่าจะเป็น แอดมาชอบหลักห้านะคะ ท่านชอบหลักไหนมีศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีแปด เนาะ ศูนย์หนึ่งห้าแปด เลขหน้าปก เก้า แปดสี่เนาะ ปกรองศูนย์หนึ่งห้าแปด ถ้าท่านชอบชอบ หลักไหนเราไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าเอชอบ หลักห้านะคะหลักห้า ถ้าจะเน้นที่ถ้าสมมติว่าหลักห้าก็ก็คงจะเป็น ตัวนี้นะคะห้าเจ็ดเนาะ แล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์ มาดูหน้านี้เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียน ยังมีเด่นแปดอยู่นะคะ เด่นหนึ่งรองแปดเนาะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสามสามแปดแปดหกหกแปด ถ้ามาหนึ่งก็หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ดูง่ายนะ ดูง่ายอยู่ เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงนี่ก็มาหนึ่งนะคะ มาหนึ่ง อันนี้ตรงนี้ตรงกับเจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า งวดนี้เจ็ดยังจะเข้าหรือไม่เนาะงวดที่แล้วออกศูนย์เจ็ด ปกติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า งวดนี้ก็ งวดนี้ออกตัวนี้ งวดต่อไปก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ ค่ะ ศูนย์ห้า ก็เป็นเลขเด่นของเขาอยู่นะคะ หลักห้าเนาะ ห้า หวยเสน่ห์ รักยม เด่นห้าเด่นแปดเนาะ ห้าสี่แปด นี่ห้าสี่ ถ้าเลขติดห้าแอดชอบเนาะ แต่ว่าถ้าท่านชอบตัวไหนเนี่ย ติดห้า งวดที่แล้ว ไม่ได้เอามานำเสนอเพราะว่าอันนี้มันติดมาเนาะ เราสั่งหนังสือ หวยมันแล้วติดมา ก็เลยเอามานำเสนอท่านเนาะ ลายแทง ลายแทง เจ้าพ่อปากแดงลายแทงนะคะ แปดนะคะเนี่ยมาแปด มีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดศูนย์ เจ็ดแปดสอง สี่แปดห้า สองแปดหก หยดเทียนมหาลาภ มาสี่มาแปดนะคะ สรุปแล้วเขาจะเด่นสี่เนาะ มีสี่ มีแปดสี่ แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า เลขสวยมาสี่นะคะ ก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะคะเนี่ย สี่หนึ่ง สี่ห้า เลขสี่ห้าก็มาแรงนะคะ แต่ว่าตัวเด่นของเจ้าพ่อปากแดงส่วนมากก็จะมาแปดเนาะ อันนี้ก็มาแปดเหมือนกันเนี่ย มาแปดนะคะ เจ้าพ่อปากแดงลายแทงมาแปดเนาะ มาหกมาเจ็ดมาแปดเนาะงวดที่แล้ว มาดูงวดนี้เจ้าพ่อปากแดงลายแทง ล่างเมื่อกี้นี่บนเนาะ เดี๋ยวนะ บน บนมาสี่มาแปดเนาะ แปดสี่สี่แปด ทีนี้เรามาดูร่างล่างล่างนะคะ ล่างมาหนึ่ง ห้าหนึ่ง ท่านเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะ แอดก็ไม่ยังรู้ได้ แต่ว่าถ้าให้ชอบ อันนี้แอดก็มาชอบเลขติดห้านะคะ หน้านี้ก็ยังเด่นแปดอยู่นะคะเนี่ยเห็นไหม เด่นแปด สิงห์ทองคำ เด่นสองเด่นสาม เด่นหนึ่งนะคะ ถ้าเด่นสองก็มีสอง หนึ่ง แล้วก็สองแปดเด่นเก้าก็มีเก้าหนึ่งเก้าแปด แปดก็ยังเป็นตัวเด่นอยู่นะคะ ถ้างวดนี้เข้านะงวดหน้าก็จะเอามานำเสนออีกนะคะ โดยเฉพาะเลข ติดเจ็ดติดแปดนะคะติดเจ็ดติดแปดแล้วก็ จะเข้าหรือไม่เนาะ ส่วนมากจะเป็นตัวเด่นเข้านะคะตัวจับคู่นี้ไม่ค่อยเข้าเนาะ ท่านก็เอาตัว เด่นไปพิจารณาเป็นตัวจับคู่นะไปจับคู่ให้เขา ส่วนมากเขาจะเด่นเจ็ดนะคะงวดนี้เด่นเจ็ดเด่นแปดเนาะนี่ แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดสี่สี่แปดในเลขกุมารทองนะคะ ปากแดงล่างนะคะลายแทงปากแดงล่างเขาจะมาหนึ่งเนาะ มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดแปดนะคะ พิจารณาดูนะคะ ศูนย์แปด ห้า จานออส เออ ปากแดง ที่เด็ดเจ้าพ่อปากแดงส่วนมากก็จะเด่นแปดเนาะ ห้าแปดหรือไม่เนาะ หนึ่งแปด เด่นแปดแล้วก็เด่นเจ็ดนะคะ มาลัยทิพย์ มาลัยทิพย์นั้นเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งแปดนะคะนี่ หนึ่งแปด ตรงกับพิมพ์นิยมเนาะหนึ่งแปด ออสมหารวยก็หนึ่งแปดเหมือนกันนะคะเนี่ยเห็นไหม หนึ่งแปด นี่คือเลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงนะคะ ตัวไหนจะเข้า เจ็ดกับหนึ่งจะเข้าไหมเนาะแล้วก็แปด ลองไปพิจารณาดูแต่ว่าแอดชอบห้าบนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะตัวเลขที่แอดชอบ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะเลขเด่นเจ้าพ่อปากแดง น่าเอาไปพิจารณาก็คือตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ น่าเอาไปพิจารณานะคะ แล้วก็เลยมาชอบเลข ห้าเนี่ยนี่ หวยเสน่ห์รักยมมาห้า แต่ว่าเจ้าพ่อปากแดงนี้ลองห้าเนาะ เจ็ดแปดห้าก็แล้วกัน เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดง แต่ว่าเลขหน้าปกนั้นเข้ามา เก้า นะคะมาเก้าแปดสี่ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามและก็ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ขอให้ท่านจง มีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ